สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันใน EP ที่ 7 เกี่ยวกับการแกะแยกชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เพื่อดูตัวน้ำหนักนะครับว่าส่วนประกอบต่างๆเนี่ยจะมีน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะและในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูถึงตัวน้ำหนักกันเลยเพราะว่าคลิปก่อนหน้าเนี่ย 3-4 คลิปเนี่ยก็จะเป็นการผ่าคอมนะครับแล้วก็วิธีการก็จะเดิมๆก็คือใช้ไฟตัดแล้วก็ใช้มีดสับผ่าตัวทองแดง ข้างในมอเตอร์ออกมาแล้วก็แยกชิ้นส่วนออกมาแล้วเราก็มาชั่งน้ำหนักดูกันนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์ของคอมขนาด 29 กิโลกันเลยครับและหลังจากที่เรานะครับได้ทำการผ่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อเป็นการร่นเวลาน้ำหนักเหล็กของตัวนี้นะครับได้อยู่ที่ 25 กิโลครับ ส่วนตัวทองเหลืองนะครับได้อยู่ 0.3 ขีดหรือ 3 ขีดครับ ส่วนทองแดงนะครับได้อยู่ที่ 2.9 กิโลหรือ 2 กิโลกับ 9 ขีดครับ และในคอมลูกนี้นะครับขนาด 29 กิโลเนี่ยได้ทองแดง 2.9 เนี่ยก็ประมาณถ้าเป็นโรตารี่เนี่ย ตัวน้ำหนักของทองแดงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 10% นะครับที่เราทำออกมา และในประโยชน์ของคลิปนี้นะครับไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับแล้วใน EP หน้านะครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูวิธีการเอาฟอยล์นะครับที่ติดกับตัวทองแดงที่ฝังอยู่ในตู้เย็นเนี่ยที่ล้อมอยู่ในตู้เย็นเนี่ยออกกันเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าผมจะมีวิธีเอาออกอย่างไรนะครับที่นำมาฝากให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันงั้นในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ